บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปีรวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสาทิงปัญจามเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวารหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนเตภควันตังทัสนายะภิกขุสังขันจะอัตโคจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวานังเอตาทโหสิอายังโคภควาสเกสุวิหารติกปีรวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสาทิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวารหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังขันจายันนุนมยัมเป เยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาปเสยามาติ อัตโคตาเทวตาเสยถาปินะมะภรวาปุริโสสมันชิตังวาพาหังภาสาเรยปสาริตังวาพาหังสมิเจยเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโค ตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวายกัมมันตังอตังสุเอกัมมันตังทิตโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหา สมโยปวานะสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอิมังธรรมะสมยังทกิตาเยวะปรชิตาสังขันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาเส ตัตตาภิกขโวสมาทหังสุกิตตังอัตโนชุกมะกังสุสารถีวาเนตานิขเหตไวทริยานิราคันติปันทิตาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาเสเขตวาคีรังเขตวาปลิคังอินทขีรังโอหัจจามเมจา เตจรันติสุทาวิมาลาจขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาเส เยเกกิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อัตโคภควาภิกขุมันเตสิเยภุเยนะภิกขเว ทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังขัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตา อเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิกิตยินสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิตัง เทสิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิตังสุนาทสาทุกังมนาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมปเตติ โคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจา สิโลกมนุกาสามิยถาภุมาตถาสิตาเยสิตาคิริคาพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปสันนมานาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกปีรวัตเวตโตมันตเยสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชา นาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโสสตะสหัสสา เทวกายา เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหูญาณังอมนุสสานทัสสนังอเปเกสตมัทคุงสหัส สังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทธสงอเปเกนตมัทธคุงทิสาสภาพุตาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายมวคิตวานจักขุมาตโตมันตเยสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิ คิราหิอนุปุปโสสตสหัสสวยาคาภุมมากปินวัตวายทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังจะสหัสสหิมวตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสัตตสหัสสังยคานังปยิรูปัสสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะคาสมิติงวนัง ปุริมันจติสังราชาตตารโทวสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปีตัสสะภหะโวอินทานามามหาภลายทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหะโวอินทานามามหาภลา อิทิมันโตยุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโควสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลายทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจติสังราชาโควิโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทานามามหาภลายทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทตารโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโกกุเวโรตรังทิสังจตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทัทัลลมานาอัทังสุวรรณกปิลวัตเว เตสังมายาวิโนทาสาคูวัญจานิกาสถามายาคุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินโนคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวติมภารุสุริยวัชสายเตจัญเยจราชโนคันธภาสห ราชุพีโมธมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติวานังอาทาคูนาภาสานาคา เวสาลาสหตชากากัมภารสตาราคูปายคาสหายติพิยามุนาตตารัธาจาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติวานังเยนาคาราเคสหสหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธาจักขุวิหายสา เตวนะ มัจจปตตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสีสุปันนโตเขมมกาสีพุทโธสนะหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราทานาเวคาสาวิปจิตติสุกิติจมหาราโทนมุกิสหสตัญจะ ภาลิปุตตานังสเปเวโรจนามกาสนหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมุง สมโยธานิพัตตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยาสสะสหาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทกายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหาลิจะอาสมาจตุเวยมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมคูปุรักขิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคูปุรักขิตานกตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหากาวาโสนังวาสโวเสโทสโกภคาปุรินทโททัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัสสิโน โมอันธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง อาถาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิคาริวาริตกาจาโรชาจะอุมมาปุพานิภาสิโนวารุณาสหธรรมจะอาจุตาจะอเนชกาสุรยารุจิราคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสสะทกายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัสสิโนโมอันธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง สมานา มหาสมานา มโนสามโนสุตมาขิตาปทุสิกาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหรโยเทวาเยจโรหิตวัสสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสทกายสพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สุกาการุมหาอรุณาคูเวคานาสาสหาอุทาตคายหาปะมุคาอาคูเทวาวิจักขานาสัทธามัตตาหารคชามิสกาจายสัสสิโนฐานะยังอาคาปัจจุโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทัสสทากายสัพเพนานาตวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจาอาสวานิมานาลติโนอาคูอัฏฐคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสสทากายะสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามันวายเยนะคันชุงเยจันเยสาธิสาสหปวุฒชาติมัคคิลังอุคตินมนาสวังทะเขโมคาตารังนาคังจันทังวาสิตาติตัง สุพรหมปารมัตโตจะพุตตาอิทิมาโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคาสมิติวานังสหสะพมโลกานังมหาพมาพิจิตเท อุปปันโนชุติมันโตสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถาอิสราคูปัจเจกาวาสวัตติโนเตชัญจมัสโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมาราเสนาภิกันตา มาราเสนาอภิกามีปัสสกนะหาสามันทิยัง เอถาคนะหาถาพันธถาราเกนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุนจิตาโกจินังอิติตถามหาเสโนกระหาเสนังอเปสเย ปานินาตละมาหัจจาสรังกตวานาเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวติสังขุโตสยังวเสทันจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มารเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกโว เตจะตปปมะกรุงสุตวะพุทธศาสนังวิตาระเคหิปกามุงเนสังโลมัมปินชยุงสพเพวิชิตาสังขามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ